สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมี่จะมาอัปเดตนะคะรถเข้าใหม่นะสภาพน่าใช้งานกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะเป็นสเปครุ่นท็อปเลยนะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะสำหรับใครนะคะที่สาวกนะ Honda หรือกำลังลังเลนะคะบอกเลยว่าให้ชมคลิปนี้กันเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยน่าใช้งานมากๆนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ดนะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง แปดหมื่น โล ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะได้เป็นรถสีแดงแรงฤทธิ์ไมล์น้อยนะคะมือเดียวออกห้างสภาพสวยๆเลยนะคันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราพาลูกค้านะคะไปไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะว่าคันนี้นะรอบคันสวยและน่าใช้งานยังไงนะคะแล้ว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทที่ลูกค้าจ่ายมานะคะคุ้มค่ายังไงนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะโปรเจคเตอร์นะ กระจังหน้านะคะโครเมียมขนาดใหญ่นะคาดตลอดหน้ารถเลยนะพอสัญลักษณ์โลโก้ Honda นะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกโรงงานนะพร้อมกระจังหน้าด้านล่างเป็นแบบรังผึ้งนะดีไซน์สปอร์ตสวยงามนะบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคันนี้นะสีแดงแรงฤทธิ์จริงๆค่ะนะป้ายทะเบียนเจ็ดกไก่ชอชิงนะเจ็ดหนึ่งสองศูนย์กรุงเทพมหานครนะคะใครชอบคันนี้เนี่ยก็รบกวนแคปมาได้เลยนะโทรมาได้เลยนะบอกเลยว่าสเปคนี้นะรุ่นนี้สีนี้เรามีคันเดียวนะคะเป็นสีพิเศษเลยก็ว่าได้นะสีแดงแรงฤทธิ์จริงๆนะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะคะคันนี้นะสีเดิมโรงงานเนี่ยไม่มีกลับสีไม่มีสาดสีไม่มีทำสีแน่นอน book service ครบเนี่ยเลขไมล์ไม่มีกรอไม่มีกลับแน่นอนค่ะรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำกับสีกรอไมล์ค่ะคุณลูกค้าขานะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่แก้มนะคะด้านหน้าของตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะนะคะล้อแม็กอลอยโรงงานสี two-tone นะคะสวยจริงๆนะจะเป็นล้อแม็กสเปคของตัวท็อปเท่านั้นนะคะพร้อมยางนะคะ พร้อมยางมิชลินนะคะปี สองพันยี่สิบนะคะยางใหม่ๆเลยนะใช้งานได้อีกยาวๆกันเลยค่ะ นะคะสวยงามจริงๆนะคันนี้นะบอกเลยว่าสวยงามแบบตะลึงแน่นอนนะคะมาลองชมลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทของเรานะคะ คันนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมท push start นะคะเป็นกุญแจรีโมท push start นะกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันเลย นะด้านในบอกเลยนะว่าสวยงามจริงๆนะด้านใน สวยงามมากๆค่ะนะคะด้านในนะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะคันนี้นะเลขไมล์วิ่งไปนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะแปดหมื่นนะแปดหมื่นกิโลนะคะแปดหมื่นกับอีกเศษสองร้อยนะคะบอกเลยว่านะสวยจริงๆนะคะด้านในคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะก็ สวยงามนะคอนโซลไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะคันนี้นะคะเป็นหน้าจอนะคะนี่เลยกดไปเลยปุ๊บปุ๊บ อ่านะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะสวยงามนะก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะอะไรต่างๆได้หมดเลยนะที่หน้าจอนะคะสวยงามเดี๋ยว ให้ดูกันชัดกันเลย นะคะนี่เลยเชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Air Auto นะคะเป็น Air Auto นะจะปรับอุณหภูมิด้านในรถเองนะเราไม่จำเป็นต้องไปกดไปยุ่งเลยนะถ้าอากาศร้อนบอกเลยว่าเร่งแอร์ให้เราแบบเย็นฉ่ำแน่นอนรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะถ้าอากาศในรถเย็นแล้วเนี่ยนะน้องก็จะค่อยๆปรับอุณหภูมิให้มัน อ่าเบาลงนะก็ถือว่าดีเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction นะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะสามก้านสวยๆเลยทรงสปอร์ตนะคะมาพร้อมกับนี่เลย multifunction แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายนะคะสามารถ พูดผ่านพวงมาลัยได้เลยนะแล้วก็ control ต่างๆนะคะหน้าปัดดิจิตอลนะคะแล้วก็กับเครื่องเล่นของเขาเนี่ยคือ control ได้เลยผ่านพวงมาลัยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะคันนี้นะคะมี cruise control ให้เรานะมี cruise control มาให้แล้วนะคะ บอกเลยว่า Honda Civic เอฟ ซี นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ออปชันด้านด้านในเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายขับสบายแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็เบรกมือ ที่วางแก้วน้ำนะคะที่พักแขนนะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวเป็น private เนาะเพราะว่านี่เลยค่ะคอนโซลด้านหน้าก็จะกั้นเลยนะคะระหว่างคนขับนะคะกับผู้นั่งข้างๆนะคะ สวยงามอ่ะอยากได้มากๆเลยนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะนะคะเดี๋ยวพาไปชมจุดอื่นกันนะนี่เลยนะที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็อ่าไปเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนี่ที่เปิดฝาท้ายนะคะอยู่ตรงนี้นะที่เปิดฝาท้ายของ Honda Civic ก็จะอยู่ตรงประตูคนขับเลยนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็น กระจกนะคะปรับไฟฟ้านะคะกระจกบานหน้าสองบานเนี่ยปรับออโต้หนึ่งปรับออโต้นะคะแล้วก็มองข้างครับเก็บไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้าระบบ central lock นะบอกเลยว่าครบแน่นอนนะคันนี้นะครบจบที่ Honda Civic คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างเนี่ยที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง Honda Civic นะจะเป็นรถหนึ่งรุ่นเลยนะที่ค่อนข้างเตี้ยเลยค่อนข้างเตี้ยจริงๆนะฮะเพราะว่ารถของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตนะทรงสปอร์ตนะคือใครตัวสูงอย่างเอมมี่เนี่ยขึ้นลงก็จะลำบากนิดหน่อยนะแต่ว่านั่งสบายเลยนะช่วงลงช่วงล่างดีเก็บเสียงดีมากนะฮะไม่มีเสียงรบกวนเลยเวลาขับรถบนถนนนะฮะขึ้นลูกระนาดนะเสียงถนนด้านนอกเสียงรถด้านนอกดังๆเนี่ยไม่เข้ามารบกวนเราอย่างแน่นอนค่ะนะฮะก็ฝ้าเพดานด้านบนนะฮะไม่มีร่องรอยนะฮะยันอักขระไม่มีร่องรอยการเปื้อนนะคะเบาะนี่เลยทรงสปอร์ตนะคะเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะคะทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะพร้อมกับนี่เลยค่ะ ที่วางแขนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะคะ เนาะสำหรับใครที่อยากมาลองขับลองดูเนี่ยมาได้เลยนะเอมมี่ยินดีให้บริการลูกค้าท่านเลยนะคะมาลองชมลองขับกันก่อนนะคะบอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนนะมาดูรถที่เราไม่เสียใจแน่นอนนะคะคันนี้เนี่ยนะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงตัว C หันหน้าเข้าหากันนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ Honda Civic เลยนะ Honda Civic ตัว เอฟ ซี นะมองด้านท้ายไกลๆแบบระยะแบบ หลายๆร้อยเมตรเนี่ยบอกเลยว่ารู้เลยเป็น Honda Civic นะคะเพราะว่าไฟท้ายของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครนะทรงสปอร์ตสวยงามจริงๆนะ เดี๋ยวพาชมนะจุดอื่นๆกันบ้างนะคะก็นี่เลยนะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างใหญ่โตเลยนะคะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลย นะไม่เคยโดนชนแน่นอนนะรับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปึ๊บ นี่เลยนะคะเดี๋ยวพาชมนะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงเรามีให้ครบเลยนะคะคุณลูกค้าขานะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงเรามีให้คุณลูกค้าครบเลยนะพร้อมแผ่นนี้เลยค่ะพลาสติก นะคะ ร่องรอยนะรอยน็อตรอยอะไรนะเรากล้าให้ลูกค้านะคะเอาเลขรถเนี่ยไปเช็คทางศูนย์ Honda ได้เลยนะคะว่าไม่เคยมีประวัติชนหนักมาแน่นอนนะไม่เคยมีประวัติชนหนักมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะคะหรือเลือกรับดอกเบี้ยไปเลยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับในกลุ่มที่ลูกค้ามีประวัติเครดิตหรือประวัติเครดิตดีนะคะก็สวยงามนะคันนี้นะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยออกรถจบที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะออกรถจบที่ศูนย์บาทได้เลยนะสีแดงแรงฤทธิ์สวยๆนะคะ อ่าให้ชมเครื่องนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะ Honda เป็นเครื่องยนต์ วีเทค นะคะ เทคเปิดโลกก็เปลี่ยนนะได้ยินคำนี้หรือเปล่าให้ดูรอยน็อตเลยนะจ๊ะรอยน็อตต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการชนนะไม่มีร่องรอยการชนใดๆทั้งสิ้นเสียงนิ่งมากบอกเลยนะคะว่า Honda นะคะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเสียงเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะแต๊ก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 ก็คือเสียงประมาณนี้เลยนะได้ยินไหมเอ่ย นะคะ สวยงามนะคะ รอยน็อตตามจุดไม่เคยถูกการชน ไม่เคยถูกการแกะแงะไขแผ่นกันความร้อนโรงงานยังอยู่สภาพเดิมนะรอยเม็ดอาร์ค ตามจุดต่างๆก็ยังอยู่นะ สวยงามแบบเดิมเลยนะ สติกเกอร์ตามอกนะคานหน้าต่างๆ แต้มสีโรงงาน มีครบจบแน่นอนนะคะ book service เรามีให้กับลูกค้าครบเลยนะคะสำหรับใครที่นะคะยังไม่มั่นใจพอนะคะเอาเลขรถเราไปเช็คได้เลยนะ เลขรถของเราไปเช็คที่ศูนย์ Honda ได้เลยทั่วประเทศนะ หรือเอาช่างมาเลยนะ มาเช็คได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเรากล้าท้ากล้าการันตีแน่นอนค่ะนะคะว่ารถของเราสภาพคัดเกรดเอแน่นอนนะ มือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Honda Civic คันที่มี่เพิ่งรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะคันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท คันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง แปดหมื่น โลนะคะแปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะใครชอบก็รีบโทรรีบทักเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าสีแดงสวยๆอย่างนี้เรามีเข้ามาแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะลูกค้าต่างจังหวัดออกได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่เตรียมเอกสารแล้วนั่งรออยู่ที่บ้านสวยๆได้เลยค่ะนะเราส่ง Marketing Finance นะคะวิ่งหาคุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้กับลูกค้าด้วยถึงหน้าบ้านนะคะ สวยงามจริงๆนะใครใครใครชอบคันนี้นะคะก็รีบโทรรีบทักเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้นะคะเอมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ